เจี๊ยบ พิจิตตราจัดเต็มด้านการแสดงดราม่าเคล้าน้ำตาคุณระย้าเอาอยู่ กำลังเดือดสำหรับละครพีเรียดดราม่ารสแซ่บรอยรักรอยบาปของค่ายดาราวิดีโอ ที่เดินทางมาถึงโค้งสุดท้ายของเรื่องราวแล้ว แต่ความสนุกเข้มข้นก็ยังต่อเนื่องแบบไม่ลดละ แถมยิ่งพีคเอาพีคเอา ล่าสุด เจี๊ยบ พิจิตตรา ที่รับบทโดยคุณระย้าเดินหน้าร้ายไม่ยั้งเพราะไม่มีอะไรจะเสียแล้วแต่ฉากดราม่าเคล้าน้ำก็ยังมีออกมาให้เห็น ซึ่งเธอยังเล่นได้ดีเข้าถึงบทบาทเรียกว่าซีนน้ำต้องยกให้คุณระย้าเขาละในสมัยรัชกาลที่ 5 ขุนวิสุทธิ์ เกริกพลมัตยวานิชได้ขึ้นชื่อว่ารูปงามร่ำรวยทั้งศักดินาและทรัพย์สิน มีทาสในอาณัติปกครองนับ100 คน หนึ่งในนั้นคือทองเกลียว รันดภามันตลัมพะ ทาสสาวพราวเสน่ห์ลีลาเด็ดแต่นิสัยโผงผาง เป็นเมียบ่าวที่ขุนวิสุทธิ์สัญญาว่าจะแต่งงานด้วย แต่หลังจากไปราชการกลับมาขุนวิสุทธิ์ได้ตกหลุมรัก คุณระย้า พิจิตราสิริเวชภัณฑ์ ลูกสาวคนสวยของ เจ้าพระยาน้อย วันชัยเผ่าวิบูลย์ถึงขั้นแต่งงานหลังจากขุนวิสุทธิ์แต่งงานกับคุณระย้าได้ไม่นาน ก็ได้เลื่อนยศเป็นหลวงวิสุทธิ์และมีเมียบ่าวอีกหลายคน ในขณะที่อิ่ม กุ๊กกิ๊กกชกร โดนหลวงวิสุทธิ์บังคับขืนใจเป็นเมียเพิ่ม คุณระย้าแค้นใจมากจึงวางแผนให้เมียบ่าวอิจฉาริษยากันเอง โดยใช้สมุนไพรพิษเป็นเครื่องมือคุณระย้าแซงทำเป็นคนใจดีมีเมตตาทองเกลียวจึงตกหลุมพรางในขณะที่อิ่มไม่เชื่อและบอกทุกคนว่าคุณระย้าไม่น่าไว้วางใจ แต่ไม่มีใครเชื่ออีก เมื่อหลวงวิสุทธิ์อยากได้จวน พัสสิตาอธิอนันตศักดิ์มาเป็นเมียเพิ่มคุณระย้าก็วางแผนให้หลวงวิสุทธิ์ขืนใจจวนแล้วโยนความผิดให้อิ่ม จวนโกรธอิ่มและแค้นหนักมากเมื่อบุญ ธาราเขตเพชรสุขใส คนรักของจวนเข้าข้างอิ่มแรงรักแรงหึงทำให้เพื่อนรักแตกคอกันจวนเกลียดอิ่มชนิดไม่มีวันให้อภัยและยิ่งเกลียดหนัก เมื่อบุญอดีตคนรักของตัวเองเปลี่ยนไปรักอิ่ม ขณะเดียวกันนั้นลูกสาวเศรษฐีคือ คุณพริ้ง กันนาพรพวงทอง ซึ่งแอบรักหลวงวิสุทธิ์มานานมอมเหล้าหลวงวิสุทธิ์จนได้เป็นเมีย คุณระย้าแค้นมากแต่ห้ามหลวงวิสุทธิ์ไม่ได้ จึงเสี้ยมจวนซึ่งจงรักภักดีให้เป็นอริกับคุณพริ้งโดยจวนไม่รู้ว่าถูกหลอกใช้จนคุณพริ้งแทงลูก หลวงวิสุทธิ์เสียใจมากเพราะอยากมีลูกจึงโกรธจัดที่จวนใจร้ายอีกทั้งจวนยังด่าหลวงวิสุทธิ์เสียหายหายหลวงวิสุทธิ์จึงสั่งโบยจวน โดยไม่คิดว่าจะทำร้ายถึงตายจวนบาดเจ็บสาหัสก่อนตายจวนอธิษฐานขอเป็นเจ้ากรรมนายเวรของหลวงวิสุทธิ์กับอิ่มในเวลาต่อมาจวนก็กลับชาติมาเกิดเป็น หนูยิ้ม ชรินพรเงินเจริญ ลูกสาวของพระยาวิสุทธิ์กับคุณหญิงระย้า คุณระย้าและทุกๆคนต่างสงสัยว่าหนูยิ้มจะเป็นจวน กลับชาติมาเกิดเพราะหนูยิ้มมีแผลเป็นทุกอย่างเหมือนกับจวน และหนูยิ้มจะไม่ยอมให้พระยาวิสุทธิ์จับต้องตัวเลย หนูยิ้มเองก็รู้สึกทุกข์ทรมานเพราะฝันถึงทาสที่ชื่อ จวนอยู่เสมอคุณหญิงระยะรักและห่วงหนูยิ้มมาก กลัวความลับความชั่วที่เคยทำในอดีตจะเปิดเผยจึงเสี้ยมให้หนูยิ้มเข้าใจผิดว่าตัวเองถูกทุกคนทำร้าย หนูยิ้มจึงเกลียดชังอิ่นคุณพริ้งบุญรวมถึงเกลียดแก้ว ปัญชยาสุวรรณกูด กล้า เกียรติภูมิบรรลือชัยฤทธิ์ลูกของบุญและอิ่นโดยไม่รู้เลยว่าแก้วนั้นเป็นพี่สาวต่างมารดา แต่บทสรุปคุณระยะจะจบแบบไหนบอกเลยว่าตอนสุดท้ายจับตาการแสดงของเจี๊ยบ ได้เลยห้ามพลาดรอยรักรอยบาปตอนอวสานจันทร์ที่ 7 ตุลาคมเวลา 20:40 น.ทางช่อง 7 HD 35